วันนี้นะคะ UNFPA ประเทศไทยพร้อมด้วยทั้งผู้อำนวยการภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ผู้อำนวยการประเทศไทยนะคะมาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อมาทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะอันดับแรกก็คือเป็นกิจกรรมเชิงรุกในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยให้กับทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Line @SoSafe ซึ่งเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มค่ะในการดูแลผู้มีความเปราะบางในทุกๆเพศทุกๆวัยนะคะอันที่2ก็คือเรามาทำพันธกิจในส่วนของ mandate ในเรื่องของการป้องกันความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบนะคะในการเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์พึ่งได้ค่ะที่โรงพยาบาลขอนแก่นมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยดูแลผู้ที่ผ่านความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศทุกรูปแบบมาค่ะแล้วในวันพรุ่งนี้เราก็จะสามารถไปเพิ่มเติมในการดูแลแล้วก็ไปพูดคุยนะคะกับน้องๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยทั้งที่เป็นคณะ local ในการทำเรื่องของรัฐศาสตร์แล้วก็เป็นการเยี่ยมชมคณะพยาบาลศาสตร์ที่เป็นหนึ่งในภาคีหลักของเราในการที่จะส่งเสริมศักยภาพแล้วก็ความรู้ความสามารถทางการผดุงครรภ์นะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถที่ดีมากเราได้นำความรู้ได้นำประสบการณ์ของเมืองไทยไปเผยแพร่ให้กับหลายๆประเทศในอาเซียนและในเอเชียเลยนะคะผ่านทางความร่วมมือที่เรียกว่าใต้ใต้หรือว่าเป็น South South and Triangular Cooperations นะคะ SoSafe เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะที่สามารถที่จะดูแลประชากรไทยทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มได้ SoSafe เนี่ยเป็นแอปมือถือที่เอาไว้แจ้งเหตุหรือเอาไว้หาข้อมูลก็ได้ค่ะหรือเอาไว้ทั้งป้องกันและแก้ไขปัญหา3ด้านหลักๆ 1ก็คือปัญหาเรื่องการท้องไม่พร้อมหรือว่าการที่จะต้องมีการเข้าถึงอนามัยทางเพศการเจริญพันธุ์ 2เป็นเรื่องของการยุติความรุนแรงในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเพศหรือเรื่องใดๆก็ตาม 3จะเป็นเรื่องของการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศนะคะถ้าเกิดมีปัญหา3ด้านนี้แล้วคุณไม่อยากจะไปหาใครที่เป็นโดยบุคคลคุณสามารถที่จะเข้ามาในช่องทางมือถือแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็เพิ่มเพื่อน @SoSafe ได้เลยนะคะเราจะสามารถลิงก์คุณให้เข้าไปถึงท่านคุณหมอคุณพยาบาลหรือคุณเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณได้ทันทีผ่านทางมือถือเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ก็ต้องขอบคุณก่อนประการแรกนะคะของท่านเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาสังคมที่ช่วยกันจับมือทำงานทำให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ปลอดภัยขึ้นแล้วก็ทำให้การให้การบริการทางอนามัยทางเพศการเจริญพันธุ์การเข้าถึงบริการเนี่ยเป็นไปได้อย่างสะดวกขึ้นสบายขึ้นนะคะรวมไปถึงขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้ความสนใจในการดูแลตัวเองแล้วก็ตระหนักรู้ถึงสิทธิของตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแต่ว่ายังมีข้อเพิ่มเติมที่เราจะสามารถขยับขยายแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ของงานทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีขึ้นก็คือเรื่องของการประสานงานระหว่างกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแม้ว่าเราจะทำงานได้ดีอยู่แล้วในขอบเขตของท่าน UNFPA จะขออนุญาตเป็นหนึ่งใน สะพานเชื่อมในการทำงานของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคม รวมถึงกลุ่มพี่น้อง โดยเฉพาะเด็กเยาวชน ผู้หญิง เด็กผู้หญิง รวมถึงกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะ เช่นผู้พิการ หรือว่ากลุ่มที่เป็นชนกลุ่มน้อยอะไรก็ตามแต่ทุกท่านเพื่อจะได้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าสิทธิของท่านคืออะไรบ้าง แล้วบริการทางภาครัฐตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้สามารถทำให้การทำงานทุกอย่างเนี่ยบูรณาการเข้าไปด้วยกันค่ะ เพื่อที่ว่าตอนจบแล้วประเทศไทยก็จะได้มีประชากรที่มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็การพัฒนาประเทศไทยจะเป็นไปได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ